ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่หนึ่งในไฮเปอร์คาร์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี Aston Martin Valhalla ปี 2025 คันนี้ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่มันคือคำประกาศจุดยืนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเทคโนโลยีฟอร์มูล่าวันกับสมรรถนะที่สามารถขับขี่ได้บนถนนจริง งั้นมาเริ่มกันเลย แค่แรกเห็นคุณก็จะรู้ทันทีว่านี่คืออะไรที่พิเศษจริงๆ การออกแบบภายนอกนั้นงดงามอย่างเหลือเชื่อ เรียบลื่นมีเส้นสายที่เฉียบคมและออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างสุดๆ มันเป็นรถที่แม้จอดอยู่กับที่ก็ยังดูเหมือนกำลังเคลื่อนที่ ด้านหน้านั้นต่ำและกว้างมาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบและสปลิตเตอร์หน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งของจริง ยังมีระบบแอโรไดนามิกแบบ active เช่นปีกหลังที่สามารถปรับได้ตามความเร็วและโหมดการขับขี่ ตัวถังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เกือบทั้งหมดทำให้ทั้งเบาและแข็งแรงทุกส่วนของ Valhalla มีเหตุผลของมัน ไม่มีอะไรที่ทำมาเพื่อโชว์อย่างเดียว ช่องระบายอากาศและเส้นสายตัวรถทุกจุดถูกออกแบบอย่างแม่นยำเพื่อปรับปรุงการไหลของอากาศและการระบายความร้อน เมื่อมองจากด้านหลังความดุดันยิ่งเพิ่มขึ้นคุณจะเห็น diffuser ขนาดใหญ่ท่อไอเสียคู่ติดตั้งตรงกลางและไฟท้ายเลดที่ทอดยาวไปทั่วความกว้างของตัวรถ ด้านหลังไม่ได้แค่สวยแต่มันคือฟังก์ชันแอโรไดนามิกที่ช่วยสร้างแรงกดสำหรับความเร็วสูง ล้อแม็กฟอร์จออัลลอยสุดพิเศษหุ้มด้วยยางมิเชลินไพลอตสปอร์ตคัพ2ที่ถูกพัฒนามาโดยเฉพาะสำหรับรถคันนี้ ทุกมุมมองของ Valhalla สื่อถึงความแรงและจุดมุ่งหมายของมันอย่างแท้จริง ต่อไปมาดูภายในกันบ้าง และใช่ประตูเปิดแบบปีกผีเสื้อ เท่มาก ภายในเป็นการผสมผสานระหว่างความมินิมอลกับเทคโนโลยีระดับสูง ได้แรงบันดาลใจจากรถ F1 อย่างชัดเจนคุณจะพบกับห้องโดยสารที่เน้นคนขับเป็นศูนย์กลาง ทุกสิ่งถูกจัดวางให้อยู่ในระยะมือ ไม่มีสิ่งใดมารบกวนสมาธิในการขับขี่ เบาะถูกขึ้นรูปเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างคาร์บอน ฟังดูอาจเหมือนไม่สบายแต่จริงๆ แล้วมันรองรับดีมาก และสามารถปรับได้ผ่านตำแหน่งแป้นเหยียบและพวงมาลัย แทนที่จะปรับที่ตัวเบาะ ตรงหน้าคนขับจะมีหน้าจอดิจิทัลขนาดกระทัดรัด แสดงข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้น ความเร็ว เกียร์ รอบเครื่องและข้อมูล telemetry พวงมาลัยด้านบนแบนมัลติฟังก์ชันและได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง F1 มีหน้าจอกลางสำหรับระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแต่แน่นอนว่าระบบบันเทิงไม่ใช่ประเด็นหลักในรถคันนี้ วัสดุภายในมีทั้งคาร์บอนไฟเบอร์ อัลกันตาราและหนังแท้คุณภาพสูง หรูหราและพร้อมสำหรับสนามแข่งในเวลาเดียวกัน มาดูด้านพละกำลัง หรือควรจะพูดว่า ตรงกลางตัวรถ เพราะเครื่องยนต์อยู่ตรงนั้น Valhalla ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดประกอบด้วยเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่ขนาด 4.0 ลิตรจาก AMG ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวให้พลังรวมถึง 998 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง60 ไมล์ต่อชั่วโมง ต่ำกว่า 2.5 วินาที ความเร็วสูงสุด มากกว่า 217 ไมล์ต่อชั่วโมง และไม่ใช่แค่เร็วทางตรงเท่านั้น รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อการเข้าโค้งและการควบคุมในสนามแข่ง มีระบบช่วงล่างขั้นสูง โช้คแบบปรับได้และระบบควบคุมแรงบิด Torque Vectoring ที่ช่วยให้เกาะถนนได้แน่นหนึบระบบเกียร์คลัตช์คู่ 8 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้ในเสี้ยววินาที และยังมีระบบพวงมาลัยเลี้ยวหลังที่ทำให้รถว่องไวอย่างน่าทึ่ง และสำหรับใครที่ห่วงเรื่องความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช่ครับมันมีโหมดไฟฟ้าเต็มรูปแบบสำหรับการขับขี่ระยะสั้น ถึงแม้ว่าเจ้าของส่วนใหญ่ไม่น่าจะใช้โหมดนี้บ่อยก็ตาม เรื่องประหยัดน้ำมันอาจไม่ใช่จุดเด่น แต่ระบบไฮบริดช่วยลดการปล่อยคาร์บอนเมื่อเทียบกับเครื่อง V8 อย่างเดียว แล้วราคาล่ะ Aston Martin ยืนยันแล้วว่า Valhalla รุ่นปี 2025 จะเริ่มต้นที่ราวๆ 800,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาใช่ครับ มันแพงมากแต่มันก็หายากสุดๆ เช่นกัน ผลิตแค่ 999 คันทั่วโลกคุณไม่ได้แค่ซื้อรถคุณกำลังซื้อชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ Aston Martin รถที่รวมเทคโนโลยีแห่งอนาคต ดีไซน์ที่สวยสะดุดตา และสมรรถนะอันดุเดือดไว้ในคันเดียว และนั่นคือทั้งหมดสำหรับการรีวิวเจาะลึก Aston Martin Valhalla ปี 2025 ในวันนี้ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาคุณจะเลือก Valhalla หรือจะไปกับ Ferrari SF90 หรือ McLaren Artura กดไลค์ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถสมรรถนะสูงเพิ่มเติม จนกว่าจะพบกันใหม่ ขับขี่ปลอดภัยและอย่าหยุดฝันใหญ่ครับ